น้ำโขงลดต่ำในรอบ สิบ ปี รอยพระพุทธบาท สองพัน ปีโผล่ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่จังหวัดนครพนม ช่วงสถานการณ์ภัยแล้ง เริ่มส่งผลกระทบต่อเนื่อง ทำให้ระดับน้ำโขงมีปริมาณลดลงอย่างรวดเร็ว โดยระดับน้ำโขงในพื้นที่จังหวัดนครพนม มีระดับที่จุดต่ำสุดที่ประมาณ หนึ่ง เมตร ซึ่งถือว่ามีระดับลดลงอย่างรวดเร็วในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาผลกระทบเนื่องจากการเก็บกักน้ำของเขื่อนประเทศจีน บวกกับปีนี้ปริมาณฝนต่ำกว่าทุกปี ทำให้ปริมาณน้ำโขงและลำน้ำสาขาสายหลักมีปริมาณน้ำเก็บกักต่ำ ขณะเดียวกันหลังน้ำโขงลดลงอย่างรวดเร็วได้ส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญ โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณหน้าวัดบ้านเวินพระบาท ตำบลเวินพระบาท อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ซึ่งถือเป็นอีกจุดสำคัญที่พบเห็นความเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำโขงที่ลดลงอย่างรวดเร็วจนทำให้พบเห็นโขดหินโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำชัดเจนหลายจุด รวมถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใต้น้ำโขงคือ รอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์กลางลำน้ำโขง อายุราว สองพันห้าร้อย ปี ที่จารึกบนโขดหินกลางโขง และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือใบลาน ตำนานพระอูรังคธาตุ สมัยสร้างพระธาตุพนมรุ่นแรก นอกจากจะโผล่เหนือน้ำเร็วกว่าทุกปี ยังสามารถมองเห็นฐานของโขดหินอย่างชัดเจน ทำให้มีประชาชนนักท่องเที่ยวต่างทยอยเดินทางไปกราบไหว้ขอพร ตามประเพณีความเชื่อ และถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ